สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคันเร่งไฟฟ้านะฮะ พอดีมีเพื่อนๆทักเข้ามาถามในเพจนะครับว่า กล่องคันเร่งไฟฟ้าใช้สเต็ปไหนดีสุดนะครับ ก็ คันเร่งของผมใช้อยู่เป็นของ A-Box นะครับ เป็นรุ่นปรับได้ 9 ระดับหรือ 9 สเต็ปเนาะ ก็จะขอบอกเลยว่าการใช้งานมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละสเต็ป อันนี้ผมขอยกตัวอย่างโดยที่ผมใช้นะครับ หลังจากที่ผมใช้มาประมาณ เกือบ 2,000 กิโลนะครับ แล้วก็ใช้งานนอก เมืองบ้างนะครับ หรือต่างจังหวัด ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็ส่วนมากจะขับในกรุงเทพและปริมณฑลนะ ก็ขอสรุปว่าส่วนตัวผมนะครับ ผมขอสรุปว่า ถ้าขับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ปกติผมจะใช้อยู่ที่ระดับ 2 นะครับ กรุงเทพและปริมณฑลถนนที่รถติดนะครับ เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติดเนี่ย ผมใช้ระดับ 2 นะครับ หรือระดับ 0 ก็ได้นะครับ ระดับ 0 กับระดับ 2 นี่แหละครับ แค่นี้พอครับ ไม่ต้องใช้ระดับสูงเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ระดับที่มันสูงๆอ่ะ รถมัน จะกระโจนออกนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่ากล่องคันเร่งไฟฟ้าคืออุปกรณ์ช่วย เหยียบคันเร่ง เอางี้เดียวครับ อุปกรณ์ช่วยเหยียบคันเร่ง เป็นอัตราทดเนาะ อัตราทดขอให้เป็นเรโชเลยนะครับ 1:1 1:2 1:3 นี่ครับ แล้วก็ถ้าออกต่างจังหวัดนะครับ ผมขอแนะนำให้ใช้ระดับ 3 กับระดับ 4 นะครับ แค่นี้พอครับ ไม่ต้องไปถึง 6 7 8 9 นะครับ เพราะผมลองแล้วนะครับ เวลาใช้ระดับสูงๆอ่ะ เวลาเราเหยียบคันเร่ง ผมเคยลองระดับ 9 อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แค่ลองเหยียบเฉยๆนะครับ ไปไม่ไกลหรอก ไม่ถึง 1 กิโลนะครับ เวลาเราแตะคันเร่งนิดเดียวอ่ะ รอบมันชูดนะครับ เหมือนกับคอยจะเชงเกียร์เหมือน ถ้าเราไม่ใส่คันเร่งก็เหมือนกับว่า เราแตะกระทืบคันเร่งตลอดเวลาครับ เวลาจะแซงเนี่ย กดคันเร่งจนมิดเลยนะฮะ จนติดพื้นเลย ประมาณนี้ ถ้าเรา ระดับสูงไป รถมันก็จะกระโจนขับไม่สนุกนะครับ คนนั่งหลังนี่บ่นแน่ครับ รับรองบ่นแน่ๆเลย แล้วก็เลือกปรับเอาครับ รถติดๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก็จอดเดี๋ยวก็จอดนี่ก็ใช้โหมดไม่เกิน2หรือ3นะครับถ้าใครเท้านิ่งพอนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นทำไม จะใส่ทำไมนะครับ ถ้ามันออกกระโจนประมาณนั้นนะครับกระชากพุ่งครับจะใส่ทำไมมันไม่ดีเหรอ มันดีครับ แค่ว่า เราต้องเลือกใช้ โหมดให้มัน แค่ว่าเราต้องเลือกใช้สเต็ปที่มัน เหมาะสมนะครับ ก็ ถ้าใครขี้เกียจปรับขึ้นลงบ่อยๆนะครับ เป็นโหมด3ก็ได้นะครับ2 3เนี่ยนะครับ ไม่ต้องปรับบ่อย มันดีกว่าไม่ใส่นะครับ ดีตอนที่เราจะออกตัวแซงเนี่ยครับ อย่างเราออกซอยนะครับจะออกถนนใหญ่เนี่ย ถ้าคันเร่งเดิมไม่ใส่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเหยียบจนมิดเลยนะครับบางทีรถมันไม่ค่อยจะพุ่งนะครับรถมันไม่ออกนะครับ รถมันไม่ไหลแต่ถ้าเราใส่คันเร่งไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยปรับโหมด2เนี่ยเราแตะไปนิด แบบไม่เค้นคันเร่งครับรถมันก็ไปแล้วครับแล้วเราก็จะต้องยกเท้าออกแล้วประมาณนี้ แล้วยิ่ง ออกต่างจังหวัดเวลาเราวิ่งไปแล้วสัก 70-80 นะครับจะแซงอย่างเงี้ยถ้าเป็นคันเร่งเดิมนะโอ้โหกดไปนะครับที่เขาบอกว่าเหยียบจนจะทะลุพื้นแล้วนะครับประมาณนั้นแหละ รถยังไม่วิ่งเลยนะ เป็นอาการอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ถ้าเราได้ใส่คันเร่งไฟฟ้าไปแล้วอ่ะผมใช้ประมาณเบอร์3เนาะระดับ3มันดีขึ้นนะครับเราไม่ต้องแบบ กดถึงขนาดว่าติดพื้นนะครับ เพราะผมเข้าใจว่าเวลาเราขับคันเร่งอยู่70 60 70นะครับมันก็ ระดับคันเร่งที่เราเหยียบไปแล้วอ่ะมันก็ประมาณเกือบ70 60 70% แล้วนะครับมันเหลืออีกนิดเดียวนะครับที่มันจะถึง limit ของมัน รถมันก็เลยต้องเราก็เลยต้องไปกระทืบคันเร่งจนแบบติดพื้นเลยนะครับ อันนี้ระดับ 2ลองเหยียบนะครับพอดีเห็นรถมันไกลนะครับ เหยียบ เห็นไหมฮะ ไปแล้วฮะ นี่ครับต้องยกคันเร่งแล้วนะครับ มันเร็วดีครับ โดยไม่ต้องเค้น อันนี้ระดับ2นะครับ แรงม้ามันไม่ได้เพิ่มนะครับแรงม้ารถของเดิมมันมีนะครับมันมีพอใช้เลยนะครับ สำหรับรถ ทั่วไปนะ แต่ถ้าว่าสาย โหดหรือว่าใครอยากให้อัตราเร่งดีกว่า เดิมๆก็คงต้องไปนู่นแหละครับ remap หรือไป กล่องพ่วงนะครับ แต่นี้เรา ใช้รถเดิมๆผมก็ว่า เพียงพอระดับหนึ่งนะครับแค่ว่าเราไม่กดแค่นั้นเอง เราไม่กดคันเร่งหรือกดไปแล้วมันไม่ออก คันเร่งมันคล้ายๆว่า อัตราทด หรืออะไรอะรอบคันเร่งมันนะครับมันกว้างเยอะเยอะจริงๆ แต่ข้อดีมันก็คือว่ารถมันนิ่มมันออกตัวนิ่มนวลนะครับถ้ากว้างๆแบบเนี้ย เดิมๆนะครับ คันเร่งเดิมอะรถนิ่มนะครับ มันอัตราการกระชากอะไรพวกเนี้ยกระเด้า กระชากกระเด้าอ่ะไม่ค่อยมีแต่ถ้าใส่คันเร่งไฟฟ้าไปแล้วอ่ะเราต้องยอมรับนะครับถ้าเราเลือกใช้แบบระดับสูงๆอ่ะมันต้องมีนะครับผมคิดว่าจะมีมากมีน้อยมันอีกเรื่องนึงนะครับแต่คิดว่ามันมีเพราะว่ามันเหมือนเรากระทืบคันเร่งตลอดเวลา กระทืบปล่อยกระทืบปล่อยนะครับ มันมีอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องความประหยัด ยังไม่ได้ลองวัดนะแต่ คิดว่า น่าจะไม่หนีไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับ เรื่องความประหยัดนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองวัดนะครับ เพราะว่ามันแค่ ช่วยในเรื่องของ อัตราการเร่งมันไม่ได้ไปช่วยเรื่องของอัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงเนาะว่าออกซิเจนหรืออากาศเท่าไหร่จ่ายน้ำมันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ มันไม่ได้ ไปทำตรงนั้น ถ้าไปทำตรงนั้นนะผมคิดว่ามีผลเรื่องของอัตราการประหยัด เนี่ยวิ่งรถติดๆอย่างนี้นะครับแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ระดับ2ครับ แต่ถ้าไประดับ3ระดับ4รับรองรถกระโจนนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ระดับ3ระดับ4ให้ดู ถนนรถว่าง นี่ผมไประดับ9เลยนะ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นอัตรารถ เดี๋ยวดู รอบเครื่องยนต์ เหยียบนิดเดียว เนี่ยนิดเดียวมันคอยจะพุ่งไปเลยนะครับ มันคอยจะโดดอะถ้าเราใช้ระดับ สูงๆอะ อันนี้ระดับ9สุดเลย เนี่ยนิดเดียวรถมันคอยจะพุ่งนะครับมันไม่ smooth แต่ถ้าใครแบบ รีบนะครับ โอ้โห ถ้าใครรีบๆอ่ะโหมดเนี้ยสนุก ถามว่าขับสนุกไหมขับสนุกครับแต่ผู้โดยสารไม่สนุกด้วยโหมด9พูดเลยพูดตรงๆเลย มีบ่นแน่ๆ แล้วก็ยิ่งรถติดนะครับขับยากโหมดเนี้ยไอ้ระดับเนี้ยครับระดับ9อ่ะรถติดขับยากครับ มันจะไปชนชาวบ้านเขา ขออนุญาตปรับลงมานะฮะ 4อ่ะเดี๋ยวผมมา ระดับ3พอ เนี่ยประมาณนี้นะครับออกถนนใหญ่อย่างเงี้ย เวลาเราต้องการ เนี่ย เห็นไหม เวลารถมันเดินนะครับมันเดินไหลดี แต่ถ้าเป็นระดับ9เมื่อกี้มันไปเลยนะครับปื๊ด รอบเครื่องนี่ชูดไป 4,000 ผมว่ามีอ่ะแต่อันเนี้ยชูดไม่ถึง 3,000 เพราะเราไม่ได้ขับ อะไรไวอะไรมาก ก็ วิดีโอชุดนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะจากคำถามที่เพื่อนถามมาว่า เราใช้ระดับไหนดี ก็ นี่แหละฮะมันอยู่ที่ อะไรนะสภาพการจราจรดีกว่าหรือช่วงที่เราใช้งาน นี่นะฮะระดับ3อัตราเร่งดีรอบไม่ถึงไม่เกิน 3,000 ถ้าเกิน ระดับนี้ไปก็ รอบมันจะชูดไปเยอะ แล้วเราจะขับยากแล้วเกิดอันตรายด้วยจะไปชนชาวบ้านเขา แค่นี้ก็เหลือๆนะครับดีกว่าเดิม แต่ถ้าเป็นของเดิมมากดไปเถอะครับ ไม่ค่อยอยากจะไป ดีทุกยี่ห้อนะครับอันนี้เป็น พอดีผมเลือกยี่ห้อนี้มาใช้ เห็นว่ามัน ใส่ตรงช่องได้พอดีครับมันสวยไม่เกะกะไม่ต้องแปะกาวอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ตัวกล่องคันเร่งเขานะครับผมก็เป็นผู้ใช้งานคนหนึ่งเนาะก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังหลังจากที่ถามไป อะไรมันดีผมก็มาแชร์นะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ